มาฟังเหตุผลกันครับว่าทำไมผมถึงเอาคลิปปีที่แล้ว กลับมาโพสต์ซ้ำนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าก็คือย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับ ผมไม่ใช่คนดังนะครับ และก็ปัจจุบันผมก็ไม่ใช่คนดังเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันมีเหตุผลก็คือ ในอดีตนะครับ กลุ่มปิดเรานะครับกลุ่มเรานะครับ มีสมาชิก แค่ 300 กว่าคนนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็คือการที่เราโพสต์อะไรไปแล้วก็แชร์เข้ากลุ่มนะครับ ซึ่งจำนวนคนดูนะครับ ก็คนที่จะได้ประโยชน์จากคลิปก็มันมีก็คือคนดูน้อย ซึ่งปัจจุบันนะครับ กลุ่มเรานะครับก็คือมีสมาชิก จากอดีต 300 กว่าคน 300 กว่าคน ปัจจุบันสมาชิก 8,000 เกือบ 9,000 คนแล้วนะครับ การเอาคลิปเก่าปีที่แล้วนะครับ มาโพสต์ซ้ำนะครับ มันก็ยังให้นะครับสมาชิกท่านใหม่นะครับ ที่เข้ามากลุ่ม ก็ยังได้รับประโยชน์ของคลิปนั้นนะครับ ซึ่งก็จากอดีตสมาชิก 300 ปัจจุบันสมาชิก 8,000 นะคุณคิดดูถ้าเราโพสต์แล้วแชร์เข้ากลุ่มเข้าไปนะครับ มันก็ยังได้ประโยชน์นะครับ ซึ่งก็คืออาจจะมีบางคลิปนะครับ ที่ก็คือคุณอาจจะเก็บไว้ อาจจะเก็บไว้เป็น story เป็นอะไร ก็คือก็ได้นะครับ มันอยู่ที่เป้าหมายคุณนะ คลิปนั้นอาจจะมีคนดู 1 ล้าน ยอดไลค์ยอดแชร์ก็คือเยอะ คุณอาจจะเก็บไว้เป็น story ก็ได้นะครับ แต่บางคลิปนะครับที่ว่ามันมียอดดูน้อยๆคือผมบอกได้เลยว่าคุณนะครับ ก็คือกลับมาโพสต์ใหม่แล้วก็ลบคลิปลบโพสต์เก่านั้นนะมันไม่ผิดกฎ Facebook นะครับ เราสามารถเอากลับมาโพสต์ได้นะครับ ซึ่งคุณจะเห็นนะครับว่าหลายๆเพจดังๆ ที่มีคนติดตามหลายแสนหลายล้านนะเป็นล้านนะครับเขาก็ทำวิธีการนี้นะครับ ก็คือคลิปปีที่แล้วนะครับ ก็คือเมื่อยอดวิวมันน้อย เขาก็จะลบคลิปนั้นนะครับเขาก็จะก็คือเอาคลิปนั้นมาโพสต์ใหม่แล้วก็ลบ ก็คือคลิปนั้นนะครับออกไปนะครับก็คือหมายถึงว่าลบก็คือ คัดลอกลิงก์นะเขาโหลดคลิปมาใหม่นะครับ แล้วก็ลบคลิปปีที่แล้วแล้วก็โพสต์ใหม่นะครับเขาเรียกว่าการ repost ใหม่นะครับ ก็ไม่ผิดกฎ Facebook และก็ไม่ผิดกฎชุมชนนะครับ ซึ่งมันยังได้มีประโยชน์ ซึ่งมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คุณอาจจะแชร์คลิปก็ได้นะครับ คุณอาจจะเอาคลิปปีที่แล้วนะครับ มาแชร์ก็ได้ แต่ว่าผมบอกเลยว่า ซึ่งถ้าผมแนะนำนะครับ ถ้าคลิปนั้นยอดคนดูน้อยยังมีประโยชน์ แก่คนอื่นนะครับ ลบไปเถอะครับ อ๋อลืมไปนะครับ คุณจะต้องก็คือคัดลอกลิงก์แล้วก็โหลดคลิปปีที่แล้วมา แล้วก็โพสต์ใหม่ แล้วก็ลบคลิปปีที่แล้วไปนะครับ มันก็ยังได้ประโยชน์นะ มันก็ยังได้ประโยชน์ทั้งคนอื่น แล้วก็ตัวคุณด้วยนะครับ ตัวคุณก็ได้ประโยชน์ยังไงรู้ไหมเพจคุณก็จะมีคนติดตามมากขึ้น ยอดวิวก็จะเปิดการมองเห็นอะไร เขาก็ใช้เทคนิคนี้กันทั้งนั้นนะครับ เพจดังๆ ผมบอกเลย นอกจากคุณจะอนุรักษ์คลิปนั้นไว้นะครับ ก็คือเอาไว้เป็น story แต่ว่า ก็คือเพจฟุตบอลนะครับ ก็คือคลิปขึ้นล้านวิวอ่ะ4คลิปนะครับ <laughs> ผมก็ไม่สนใจผมก็ลบ ปีที่แล้วผมก็ลบก็มาโพสต์ใหม่นะครับ มันก็ยังได้ประโยชน์นะครับ นี่ก็คือผมก็บอก ใช้วิธีการนี้นะครับแล้วก็ให้แอดมินก็ใช้วิธีการนี้นะครับเพราะว่าบางทียอดวิวมันน้อยมันยอดวิวไม่ถึง100แบบนี้ลบไปเถอะครับแล้วก็กลับมาโพสต์ซ้ำแล้วก็คุณก็อาจจะใส่แฮชแท็กกำกับว่า1ปีที่แล้วหรือว่าจะใส่ข้อความเพิ่มเติมว่า1ปีที่แล้วนะก็แค่นั้นนะครับคนอื่นเขาจะได้ดู story อ๋อนี่1ปีที่แล้วเฮ้ยแอดมินหญิงเพื่อนๆนะเขายังดึงข้อไม่ขึ้นเลยเอ้ยนี่ก็คือเขาเริ่มต้นยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ก็คือเหตุผลหนึ่งครับว่าทำไมผมถึงเอาคลิป เก่ามาโพสต์นะครับเพจฟุตบอลดังๆคนติดตามเป็นล้าน เขาก็ใช้เทคนิคนี้ เขาก็ใช้เทคนิคนี้กันทั้งนั้นนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นอีกแนวทางนะครับมันจะได้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาคุณคิดว่ามันต่างกันไหมอดีตนะครับสมาชิก300 กว่าคนผ่านมา1ปีสมาชิก 8,000 กว่าคนนะครับซึ่งมันต่างกันการที่เราโพสต์อะไรแล้วยังมีประโยชน์ยังประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ก็สามารถเอามาโพสต์ซ้ำได้นะครับให้ความรู้กับคนอื่นนะครับแต่นอกจาก เราต้องการเก็บไว้เป็น story หรืออะไรก็ได้นะแต่สำหรับผมอะ story ก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ ซึ่งมันไม่ผิดกฎชุมชนได้ประโยชน์ทั้งตัวคุณและก็เพื่อนคนอื่นด้วยนะครับ